สวัสดีครับพี่น้องหมกใบชาวอีสานบ้านนอกของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับครับผมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามครับผมยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสี่โมงแรงเวลาทำการ เช่นเคยครับพี่น้องเอาไอ้ชาติออกมาครับผม เอาไอ้ชาติออกมาปล่อยยันหว่างคืนแรกครับไม่รู้ผลจะเป็นไงเราก็ไม่ทราบครับว่ามันจะซอดแจ้งหรือเปล่า ค่าลมตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ลมกระโชกอยู่ที่สามสิบครับลมหน้างานเหมือนจะเบาอยู่ลองเอาขึ้นดูก่อนครับพี่น้องลองเอาขึ้นดูว่าจะอยู่ไหมวันนี้ก็มี เอฟ ซี
บ่
เอฟ ซี ป่อง ไปละวันจักรยานหนีละ
ชีเป่า
เอฟ ซี ป่อง นี่ครับ เรามี เอฟ ซี น้องเนม
อีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับครับผม
ลุยเลยดีกว่า ลุยเลยดีกว่า วิ่งดูจะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวตอนหกคือต้องรีบเอาขึ้นก่อนครับพี่น้องลมล่างมันยังมีเติมอยู่ช่วงนี้เอาขึ้นไปก่อน เพราะว่ามาวิ่งช่วงห้าโมงหกโมงในลมมันจะ drop ครับ ต้องออกแรงเยอะกว่าว่าวจะขึ้น สู่ชั้นบรรยากาศ วันนี้ก็สนูใบเดิมครับผมสนูใบเดิมวันที่ test วันนั้นแหละครับผมนี่ ถักเข้ากันขาดถูดินน้ำมันเสียงก็ แหลมนิดนึงครับผมเสียงแหลมนิดนึง ลองดูครับผม ฟังแต่สายเนิบบ่อยมันก็ไม่ดีครับก็ต้องแหลมบ้างเป็นบางเวลา แต่สำหรับผมเอาจริงๆอะผมชอบสนู สายเบสต่ำครับเบสต่ำสาย third เบสต่ำ ที่ไม่แหลมมากครับผม third กำลังพอดีพอดีนุ่มนุ่มนิ่มๆครับผมชอบแนวนั้นมากกว่า อ่ะ ลุยกันเลยดีกว่า ตรงที่รี่เลยครับสำหรับน้องรักชาติ ปรับเข้าแก้การเรียบร้อยครับผม หย่อนอีกนิดนึงครับผมหย่อนอีกนิดนึง หย่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหย่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ น้องรักชาติครับพี่น้อง ลมบนถือว่ายังไม่ดีครับผมลมบนถือว่ายังไม่ดี บอกได้เลยว่ารักชาติเนี่ยโคตรแรงครับผมเชือกตึงมากว่ามันปีกแข็งครับปีกน่าจะเกือบพอๆกับอีกาพญายมครับผม ตอนนี้ก็กำลังสายไปสายมาอยู่ครับผม ถ้าลมเบากว่านี้เนี่ยไม่อยู่ครับไม่อยู่แน่นอน ลมบนยังขึ้นไม่หมดเลยครับพี่น้อง ลมอยู่ต่ำๆเนี่ย หย่อนไปประมาณ สองร้อยเมตรครับประมาณสองร้อยเมตรคร่าวๆ สายรับลมอยู่ครับสำหรับน้องรักชาติ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม เดี๋ยวคืนนี้ออกมาฟังสนูกันครับว่าจะเป็นยังไงมาดูอาการว่าวครับช่วงกลางคืน โอเคผมเข้าบ้านก่อนครับผมเข้าบ้านก่อน มาครับพี่น้อง ออกมาดูอาการว่าวหน่อยครับผมตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งครับพี่น้องสามทุ่มครึ่ง โอ้สนูเสียงดังจริงครับใบนี้ เริ่มลั่นละลมหนักเริ่มมา ดูอาการว่าวซะหน่อยครับผม ว่ามีอาการเอียงหรือเปล่า โอ้โห ลมบนเริ่มหนักแล้วครับผม ไอ้รักชาติบอกได้เลยว่าแรงมากครับเชือกตึงมากเพราะว่าว่าวมีความ ปีกแข็งครับผมมีความปีกแข็งนิดนึง เสียงสนูน่าจะประมาณนี้ครับผมน่าจะประมาณนี้ สำหรับใบนี้นะ ความดังเนี่ยบอกเลยว่าดังแน่นอน ดังครับผม ดังมากเสียงลั่นถึงครับบ้านเลยอยู่ในบ้านเนี่ยเสียงลั่น เลยออกมาดูครับผม ผมว่าไม่น่ารอดครับผมไม่น่ารอดยันเช้าแน่นอนจากทรง อ่ะก็ต้องลุ้นด้วยกันนะครับพรุ่งนี้เช้าจะยังไง แต่ว่าเชือกนี่โอ้ ถ้าเป็นเชือกเขียวนี่ไม่น่ารอดครับสำหรับไอ้ชาติ เข้าบ้านครับพี่น้องเข้าบ้าน รอดูพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะยังไง โอเคครับผมช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดียามเช้าผม โอ้ อากาศหนาวครับพี่น้องตอนเช้า ดูไอ้รักชาติหน่อยครับผมไอ้รักชาติ สวดแจ้งจันหว่างครับพี่น้องสวดแจ้งแรก ครับ สนูไม่ขาดครับผมสนูไม่ขาด ยังลั่นอยู่ครับลั่นคือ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 อยู่แสดงว่าขาดอยู่แต่ว่าขาดไม่หมดครับ เมื่อคืนคือลมลมพอดีมากครับเมื่อคืน ลมพอดีมาก เช้ามาลมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับตอนเช้านี่ครับ ลมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ครับลงชาติ นิ่งเลยครับผมนิ่งเลย มีฉลับขวานิดนึงทรงว่าวฉลับขวานิดนึงครับผม แต่ไม่เป็นปัญหาครับไม่เป็นปัญหา ถือว่าขึ้นดีอยู่ ลมแรงมันก็จะตรงที่รี่เลยครับลมแรง ครับพี่น้องไอชาติลงมาแล้วครับผมไอชาติ ลงมาแล้วไอชาติสายจวดสนูก็ นี่ครับขาดไปเส้นหนึ่งครับผม ได้ดำขาดไปเส้นหนึ่ง แต่ก็ลั่นยันเช้าครับผมลั่นยันเช้าเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าโอ้ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ด้านนี้ไม่ขาดครับ ด้านนี้ปกติอยู่เลย แต่ครั้งหน้าก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดแหละครับผมเปลี่ยนเข้าใหม่ แสดงว่าใบนี้ เข้าข้างละสิบเส้นก็เอาอยู่ครับยันเช้า ยกเว้นคืนวันโหดนรกครับผมถ้าคืนวันไหนโหดลมโหดนรกเนี่ยไม่น่ารอดอยู่แล้ว เมื่อคืนลมมันโอเคครับผมลมมันพอดีลมล้วนเสมอดี เก๋พี่น้อง ขออนุญาต เก็บว่าวเข้าบ้านครับผมจ้วแน่นอนครับจ้วแน่นอน